มาเบิ่งผลไม้ป่ากันพี่น้องเอ้ย นี่นี่คือหมากอยู่ต้นนะยังแก่บ่เต็มที่นะครับอ่ายังแก่บ่เต็มที่ แต่ก็ โอเคแล้วใช้ได้แล้วครับ อ่า พวกนี้ ถ้าแก่เต็มที่ใบสิหล่นหมดนะครับแต่ว่า ตอนนี้ ใบยังบ่หล่นครับใบยังเขียวอยู่เดี๋ยวเรามาเบิ่ง เทคนิคการเก็บนะครับว่าผมเก็บแบบใดนะครับ อ่าเพื่อให้ได้
สำรวจป่าพี่น้อง เอาไปเฮ็ดวิจัย
เร็วนะครับ กลับมาเบิ่งกันนะครับ
ผลงานวิจัยแบร์เบอรี่
เพราะว่า
ปีนี้
หมากอยู่ต้นพวกนี้
พอมี
อยู่เทิงภูน่ะหลายครับ
จังใดกะ
ก็เก็บไปไว้ถ้ากินครับ
มาหาเบิ่ง นะครับ แต่ยังบ่ได้สุกดีปานใดเนาะ
มาเบิ่งว่าเก็บแบบใดเนาะ นี่ครับเดี๋ยวดิสาธิตการเก็บไปเบิ่งครับนี่ผมก็ ตักไปเรื่อยครับตักไปตบหูรัดไว้ครับเพราะว่ามันได้ฟุ้งออกจาก กระโปรงตักนะครับนี่ ตักไปกระตบไปน้ำตักไปกระตบไปน้ำครับ ตักไปย่างอ้อม ไปเรื่อยครับตักไปเรื่อยๆตักไปเรื่อยๆ ตักไปจนเต็มโปหมดแล้วครับเต็มโปแล้วค่อยโง่ขึ้นมาครับเนี่ยครับผมก็ตักไปเรื่อยครับ ส่วนมากมันก็สิอยู่เกิดอ้อมก้อนหินอยู่ครับต้นบ่สูงครับ ต้นแค่ประมาณสามสิบเซนครับหรือฟุตหนึ่งเนาะ อืมนี่ตักไปเรื่อย ตอนนี้ผมก็ตักอ้อม ก้อนหินอยู่ครับตักอ้อมก้อนหินอยู่เพราะว่ามันเกิดอยู่ถึงภูนะครับเนาะ มันก็ตักไปเรื่อยอ้อมก้อนหินไปเรื่อยครับ ตักไปเรื่อยๆตักไปเรื่อยๆ ก็ตบหูไปเรื่อยแล้วครับเพราะว่าปีนี้มันบ่ดกครับแล้วก็ยังบ่ได้แก่เต็มที่เนาะ มันก็สิตักยากแน่จักหน่อย อ่า อยู่กลางภูคนเดียวครับบ่มีผู้ใดเห็นดอกก็ถ้าเมื่อยก็ นั่งพักผ่อนซะก่อนครับตอนนี้ก็เต็มโปแล้วครับนี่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  โอเคทีนี้ นะครับหลังจากตักหมากดำแล้ว ผมก็มาเก็บหมากฮารอนต่อครับนี่ นี่ครับหมากฮารอนนี่ครับนี่ เก็บไปกินนะครับนี่ดกหลายครับดกหลาย เก็บไปเรื่อยๆครับ หมากฮารอนครับนี่ ผมนั่งเก็บอยู่นี่ครับนั่งเก็บอยู่สองคนครับอ้อมก้อนหินเข้าบ้านแล้วครับเข้าบ้านแล้วเพราะว่า ค่ำแล้วครับ <laughs> บ่เก็บหลายแดดก็บ่มีครับดีฝนบ่ตกก็โอเคครับเรียบร้อยครับก็พอได้มากินนะครับ ได้สองกิโลนะครับหมากฮารอน หมากดำก็ได้ประมาณ ยี่สิบโลครับอ่าคลิปหน้าเดี๋ยวมาเบิ่งนะครับว่าเราสิไปเก็บอีหยังต่ออีกนะครับมันสิมีหยังให้เก็บอยู่หม้องนี้นะครับ ก็บ่มีเวียกครับก็ไปหาขึ้นภูขึ้นผาเข้าป่าไป นะครับรีแลกซ์ <laughs> อาหารที่ห่อไปกินก็สิมีเนื้อทอดกับเมี่ยงปลาแดกนะครับอาหารอีสานแซ่บครับ